สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่หญิงแกวแสนสวยอีกแล้วนะคะ เพิ่งกลับจากที่ทำงานค่ะ วันนี้ก็ร้อนๆค่ะเลยออกมานั่งกินลมชมวิวหน้าบ้านนะคะ มีกล้วยค่ะกล้วย เรามากินกล้วยกันดีกว่านะคะกล้วยมีประโยชน์มากเลยนะคะ อร่อยด้วยค่ะ หวานมากเลยค่ะกล้วยน้ำว้าสุกจากต้นเลยนะคะ อ้าวลุงเชิดมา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 กินกล้วยด้วยกันก่อนลุงเชิดมาค่ะ มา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 ลุงเชิดมา อ้าว น้องชอบโดนอะไรมาที่หัวน่ะเหมือนปิดผ้าก๊อซอะไปทำอะไรมา ฮะ เลือดล้มเหรอหัวแตก เย็บไป4 เข็ม ไปล้มที่ไหนไปทำอีท่าไหนล่ะที่ได้ล้มอ่ะฮะ สะดุดเปลือกกล้วยไม่รู้ใครทำเปลือกกล้วยหล่นเอาไว้ เปลือกกล้วย เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่ลุงเชิดเมื่อเช้าเหรอ ที่ไหนอ่ะ โอ้น้องไม่รู้ใครนะทำเปลือกกล้วยหล่นไว้เนาะเป็นไงอ่ะไปหาหมอเป็นไงมาบ้างอ่ะ อ๋อไหนไหนมาดูซิหมอให้ยาอะไรมาบ้างไหนเอามาดูซิ โอ้มีน้ำยาล้างแผลมีผ้าก๊อซเหรอโอ้ย สงสารอ่ะลุงพงษ์ลุงชอบนะ อ๋ออะไรนะให้ช่วยดูใบเสร็จให้หน่อยเหรอว่าเขาคิดถูกไหมเหรอ ว่าอะไรเบิกได้ใช่ไหมอ๋อจะเอาไปเบิกที่ทำงานใช่ไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูให้นะค่านู้นค่านี้ค่าทำแผลค่านู้นค่านี้ โอ้ลุงเชิด มีค่าเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยาด้วยอ่ะลุงเชิดรู้หรือเปล่าอ่ะค่าเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยาคืออะไร ก็ไม่ได้แจกรายละเอียดนะลุงเชิดนะ ฮะ ทำหญิงแกวเหรอ อุ๊ยหญิงแกวก็ไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่ามีคนที่รู้นะไปฟังคำตอบกันจาก คนนี้ เชิญมาทางนี้เลยค่ะเพราะ ที่นี่มีคำตอบเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยาที่พี่หญิงแววและก็ลุงเชิดสงสัยกันนะคะจริงๆแล้วค่าเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยาจะเป็นค่าวัสดุทางการแพทย์ที่ใช้เพื่อบำบัดรักษาผู้ป่วยเช่น วัสดุในการทำแผลนะคะพลาสเตอร์ยาหรือแม้แต่เข็มฉีดยาเราก็ถือว่าเป็นเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยาค่ะ ทีนี้เรามาดูหลักเกณฑ์การเบิกค่าเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยากันค่ะ ซึ่งแบ่งได้เป็น2กรณีกรณีที่1นะคะใช้สำหรับบำบัดรักษาผู้ป่วยในขณะที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหรือสั่งจ่ายให้ผู้ป่วยเมื่อจำหน่ายออกจากสถานพยาบาลสำหรับนำกลับไปใช้ที่บ้านให้เบิกเหมารวมอยู่ในค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยในตามเกณฑ์การจัดสรรกลุ่มวินิจฉัยโรคร่วมกรณีที่2สำหรับผู้ป่วยนอก วัสดุที่ใช้เพื่อการบำบัดรักษาสำหรับผู้ป่วยนอกที่ใช้ในสถานพยาบาลให้เบิกตามอัตราที่สถานพยาบาลเรียกเก็บเว้นแต่เป็นรายการและอัตราที่กรมบัญชีกลางกำหนดก็ให้เบิกตามรายการและอัตราที่กรมบัญชีกลางกำหนดค่ะค่าเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยาสำหรับผู้ป่วยนอกกลับบ้านสามารถเบิกได้แค่4รายการเท่านั้นนะคะการแรกได้แก่ท่อสายถุงให้อาหารทางจมูก รายการที่2วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เก็บของเสียจากลำไส้รายการที่3สายระบายปัสสาวะที่4ถุงเก็บปัสสาวะ รายการที่นอกเหนือจากที่กล่าวมาแล้วไม่สามารถเบิกได้นะคะ ทุกคนสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กค 0422.2/ว 118 ลงวันที่ 29 มีนาคม 2554 กันนะจ๊ะ